บางคนก็เรียกมากดแค่หลัง เน้นอยู่ตรงนี้แหละครับ
โอ้โอ้
โล่งไหมครับ
ไม่ได้ตั้งตัว
นวดไปแล้วเห็นลูกค้าร้องเนี่ยสะใจจริงๆ ไหวไหมครับ
โอ้ยพี่ได้จัง รู้สึกว่าน่าจะต้องได้รับการนวดแล้วเนี่ยโทรหาพี่หมอนวดมานวดดีไหม ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับเขื่อน ThaiAmericanDream ใน EP นี้เขื่อนจะพามารู้จักกับคนไทยมีอาชีพเป็นหมอนวดหรือว่า massager นะครับเขื่อนจะให้พี่เขานวดไปด้วย แล้วเขื่อนจะถามคำถามไปด้วย เป็นความรู้กับเพื่อนๆนะครับผม Let's go guys นี่จะให้ดูว่าอุปกรณ์พร้อมโยคะ mat ยาหม่องสมุนไพรเฟสพังพร เขาไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์เลยนะเขื่อนไม่ได้ได้ตังค์จากตรงนี้นะ แต่ว่าถ้าเขาอยากเป็นพรีเซนเตอร์เขื่อนก็ติดต่อเข้ามานะครับ นี่ดูออฟฟิศนี่เหมือนเราไปนวดที่ไทยไหมกางเกงเลพอดีมีอยู่แล้วชอบมากเสื้อก็ represent Maryland หน่อยนะครับผม Go go Maryland Crafts เดี๋ยวไปเจอเขากันเลย โอเคครับผม เอาพี่บอมสวัสดีครับผัมโอ้ย
สวัสดีคร บสวัสดีครับ โอ้
เอาเชิญเชิญเลยพี่บอมเชิญเลยมาอันนี้พี่บอม
มีหมาด้วย โอ้ สวัสดีครับ
นี่โอ้โหนี่มี mat มาเลยเหรอ
อุปกรณ์พร้อมใช่ ต้องพกไปด้วย
ผมไปด้วย
เผื่อเอาไว้ เวลาลูกค้าไม่มีที่นวดเราก็มีไอตัวนี้นะครับ นวดสบาย
เพราะตอนแรกผมมีไอโยคะ mat นึกว่าพี่จะไม่มีอันนี้แต่ว่า
อ๋อ อันนี้มันจะนวดแข็งกว่า เพราะว่าเวลาเรานวดเนี่ย ถ้าบางทีมันนุ่มเกินไป
ครับ
มันก็กินแรงเรา ที่มันแข็งเกินไปเงี้ย เราก็จะเจ็บเข่าเอง
อันนี้เขาเรียกว่าพี่เป็นแบบหมอนวดหรือว่าแบบนักนวดเรียกยังไงดีพี่เรียก
ก็ส่วนใหญ่ก็เรียกหมอนวดกันนะครับครับผมบางทีก็เรียก
หมอนวดหมอนวดนะโอเค
Okay.
หมอ
บางทีก็เรียกหมอพี่หมอ
<laughs>
หมอบอมเอาเรียกหมอบอมดีกว่าโอเค
ครับผม
มา
โอเค
ผมว่าไปเลยดีกว่าไป
โอ้โห ไม่ลงเลย
เบื้องหลังตากล้อง
ตรงนั้นแหละที่ผมไปนี่เลย
ตากล้องหลังตึงมากเลยเหรอพี่
หลังตึงมาก ดู กดไม่ลง
รู้สึกยังไงบ้างครับ
สบายครับ
ทำไมดูหน้าเหมือนจะตาย
หมอนวดไทยเนี่ยจะดีที่สุดแล้ว เพราะว่าเราได้ stretching ลูกค้าก็จะแบบสบาย
นวดแผนไทยก็คือมันเป็นการ stretching ไปด้วยเหรอ
ใช่ นอกจากเรากดจุดเราก็มีการ stretching ด้วย เพราะว่าถ้ากดเฉยๆมันไม่อยู่ไง
เหมือนตอนนี้ก็เหมือน stretching อยู่ไปด้วย
ใช่ stretching แล้วเราก็กด ถ้าเราไม่ยืดอะลูกค้าก็จะเจ็บมาก เราก็ต้องแบบผสมไป
พี่ก็รับนวดตามบ้านอย่างเดียวเลยใช่ป่ะ
ใช่ เคยไปนวดตามร้านเหมือนกันนะแต่มันไม่ได้เงินอ่ะ เพราะว่าร้านเขาก็เอาค่าบำรุงร้านเนอะ
อืม
แล้วที่เนี่ยเขาทำคูปองเยอะเงินมันก็ถูกแชร์ไปที่แอปพลิเคชันเขาก็จะหัก
อืม คือเหมือนทำไปร้านเขาจะหักส่วนแบ่งไป
ใช่ เขาก็จะมีโปรโมชั่นนู่นนี่นั่นทำให้ลูกค้ามาเขาก็เอา70เราก็ได้30ตามร้านอะนะ ก็แล้วแต่ว่า จะกี่บาทนะ
อย่างนี้คนไทยก็เรียกไปนวดเยอะเลยไหมพี่
โอ้เยอะเพราะว่าเรานวดถูกไงเราไม่ได้เท่ากับของที่ร้าน
บอกได้ไหมว่าแบบประมาณเท่าไหร่พี่
บอกได้นะก็ประมาณ45เหรียญต่อชั่วโมง
ต่อชั่วโมง อันนี้คือราคาแถวแถวนี้หรือว่าไงพี่
ใช่ราคาแถวนี้เพราะว่าถ้าเราขับรถไปไกลเนี่ย
แล้วก็อาจจะ
เราอาจจะต้องขอค่าน้ำมันอะนะ
อ่า ตอนนี้เราก็นอนคว่ำแล้วนะทุกคนถ้าเมื่อกี้ไม่ไหวจริงๆพี่
เข้าใจเลยครับเพราะว่าตึงหมดเลยอ่ะ
ตึงไปหมดเลยอะ คืออย่างที่บอกไปว่าหมอนวดนี่คือถ้าจับเส้นลูกค้าตึงนี่คือรู้เลยใช่ไหมพี่
รู้ครับถ้าเรานวดนานๆชั่วโมงบินสูงเนี่ยจับไปก็เราจะรู้แล้วว่าเออลูกค้าเจ็บตรงนี้นะ
พี่ว่าชั่วโมงบินพี่นี่กี่ชั่วโมงละ
โอ้เป็นพัน <laughs> เป็นพันชั่วโมงขึ้น
คือถ้าเป็นสายการบินนี่ลูกค้า first class ไปแล้วอะ
คงได้แบบพรีเมียมไปหลายรอบแล้ว
อืมแล้วลูกค้าวันหนึ่งเนี่ยพี่เยอะสุดนี่กี่คน
เออส่วนใหญ่จะนับเป็นชั่วโมงนะวันหนึ่งก็จะนวดได้ limit ตัวเองไว้ที่10 ชั่วโมงถ้านวดมากกว่านี้ร่างกายเราไม่ไหว
10 ชั่วโมงนี่ก็คือ10 คน
ไม่ครับ
อ๋อบางคนเขาก็2
บางคน
ชั่วโมงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครั้งที่แล้วที่ไปนวด9 ชั่วโมง3 คน
โห คนละ3 ชั่วโมงอย่างเงี้ยเหรอพี่
2 ชั่วโมงคนหนึ่ง3 ชั่วโมงคนหนึ่งและ4 ชั่วโมงคนหนึ่งอะไรเงี้ย
เขาไหวอ่ะพี่4 ชั่วโมงอ่ะ
โอ้เขาขอ5 ชั่วโมงแต่เราไม่ไหว <laughs> เพราะบางที
ผู้ชายใช่ไหม
ผู้หญิงครับ
โอ้
เกณฑ์การนวดผู้ชายเนี่ยจะน้อยกว่าผู้หญิงนะ
จริงเหรอพี่
ครับลูกค้าผู้หญิงจะเยอะกว่าผู้ชายครับ
วันนี้ผมนึกมาตลอดว่าผู้ชายจะชอบนวดมากกว่าผู้หญิง
โอ้โหผู้หญิงนี่เขาจะปวดเมื่อยตลอดคนก็ต้องทำงานกันเยอะเนอะผมลงในอินเทอร์เน็ตเลยว่ารับแก้เซิร์ฟเวอร์
อ๋อหมายความว่าเซิร์ฟเวอร์นี่คือเด็กเสิร์ฟ
เด็กเสิร์ฟ
ก็อ๋อก็คือเขาทำงานหนักทั้งวันอะเนาะ
ใช่อาการก็คือมือกับไหล่ที่เขาจะต้องไปแก้อาการบ่อยๆมือเขาจะแข็งหมดแล้วก็บางคนเนี่ยมือเสียรูปไปมันจะไม่ตรงแล้วครับเราก็ต้องไปคอยแก้ให้เขาเงี้ย
คือพอเราไปแก้เขาก็ดีขึ้นอย่างเงี้ยพี่
ครับเขาก็จะเบาขึ้นสบายขึ้นแต่ด้วยความที่เขาทำมา10 ปีเงี้ย
อืม
เราทำได้แค่แก้
แล้วเขาเรียกเราบ่อยไหม
โอ้เขาก็จะเรียกอาทิตย์ละครั้งเดือนละ2 ครั้งก็มีแล้วแต่โอกาส
ลูกค้าที่นานที่สุดที่อยู่กับพี่บอมมาเนี่ยกี่ปีพี่
โอ
เรีย้กเรียกมา
4 ปีตั้งแต่เริ่ม
ก็คือตั้งแต่มาเริ่ม
ใช่
นวดเลย
ใช่ทุกวันนี้ก็ยังเรียกอยู่
จะเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันไปแล้วนะ
ใช่ครับ ตั้งแต่เริ่มนวด เริ่มเรียนจนเรียนจบเนี่ยครับ
อืม ดีเนาะพี่ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยแล้วก็จบอะเนาะ
ใช่ การเรียนเราก็ทิ้งไม่ได้นะเราเป้าหมายหลักเรียนให้จบ
อืม ตอนมาอยู่นี่นี่คือคิดว่าจะมานวดเลยป่ะ
ไม่ครับ คือตอนแรกมาเนี่ยตั้งใจมาเรียนก่อน
แล้วทำไมถึงมาเลือกอยู่แถวเนี้ยพี่
ก็คือ Maryland University
อ๋อคืออยากเรียนไหมเรียนอยู่แล้ว
เราก็มาลงแถวนี้ เราก็เริ่มเรียน พอเรียนเสร็จโหค่าใช้จ่ายสูงมาก
ครับ
300,000ต่อเทอมเงี้ยมันหนักไป เราก็เลยต้องหาเงินช่วยที่บ้าน
อ๋อพี่บอมก็ส่งช่วยในบ้านด้วยที่ไทยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ผมบอกช่องผมบอกแบบ subscriber ผมตลอดว่าแบบจริงๆอยู่ที่ไหนอะมันก็ไม่ได้สบายหรอกจริงๆอเมริกาก็เป็นประเทศที่โอเคให้โอกาสทางด้านการเรียนการทำงานต่างๆนะพี่แต่ถ้าเราไม่ขยันก็สูญเปล่าอะเนาะคือคนที่นี่ไม่ว่าจะสายอาชีพอะไรเขาก็ทำงานหนักกันทั้งนั้นเลยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
จะพูดว่าดิ้นรนก็ได้เลยนะพี่อืม
ใช่ครับอย่างครั้งที่แล้วที่ผมไปนวดหมอฟันเนี่ย
คนไทยนะพี่
เป็นคนอินเดียครับ
อ๋อคนอินเดีย
บ้านเกือบ200 ล้านได้อะบ้านใหญ่มาก คือเขาบอกว่าเขามาเริ่มต้นที่ส่งหนังสือพิมพ์ตอนตี 4ครับ จบมวอชิงตันเนี่ยเขาก็เริ่มจากตรงนั้นเหมือนกันครับ
สุดยอดเลยเนาะ
ส่งตัวเองเรียน
เนาะ
ใช่
ส่งหนังสือพิมพ์จนได้เป็นหมอฟันนะเนาะ
ใช่ครับ แต่ผมยังไม่รู้เลยว่าตัวผมจบไปจะได้ทำอย่างที่คิดหรือเปล่า
พี่ plan ว่า
อยากจะทำ 3D Printing Editing ก็คือทำโมเดล
อืมที่เรียนมาเลยป่ะพี่
ใช่ครับที่เรียนมาเลย
ตอนนี้มีผลงานมีอะไรไหม
มีครับทำโมเดลขายอยู่ในเว็บไซต์ก็มีลง Amazon
อ๋อจริงเหรอพี่
eBay ส่วนเรื่องพวก drawing ก็จะมีประกวดบ้างได้โชว์ผลงานบ้างในมหาลัยนะครับ
อืม เดี๋ยวพี่ต้องโชว์ให้ผมดูนะเดี๋ยวผมขึ้นให้เลย
<laughs> ได้ครับ
<laughs> เผื่อมีใครสนใจซื้อเนาะ
ได้ครับผม ครับส่วนใหญ่ที่จะได้ลูกค้าก็จะเป็น anniversary บ้างทำโมเดลเหมือนตัวเองบ้างสมมุติว่าอยากจะเป็นซูเปอร์แมนเราก็เอาตัวมาใส่หน้าเราได้
อืม อืม อื
ครับ
มผมเป็นอะไรดีอ่ะพี่ว่าผมเป็นฮีโร่อะไรดี
สไปเดอร์แมน
<laughs> สไปเดอร์แมนก็เป็นสไปเดอร์ที่ผมชอบนะแล้วพี่มองตัวเองเป็นอะไรพี่
เป็นฮักอยู่
อ๋อเป็น ผมจะบอกว่าพี่เป็น Doctor Strange เปล่าเพราะว่าชื่อย่อก็หมอเหมือนกัน
หมอเหมือนกัน
หมอนวด
หมอนวดถ้าจะว่าผมมีเวทมนต์ไหมก็มีนะทำให้คนหายเนี่ย
เออจริงเนาะโอ้ดีมากพี่หลังแข็งไหม
แข็งมากครับ เพราะว่าเส้นเชื่อมกับสลักเพชรช่วงกล้ามเนื้อตรงนี้ครับรู้สึกไหมครับตึงมาก
มันเจ็บแบบเป็นความรู้สึกที่เจ็บแต่มันอยากให้เอาเน้นเน้นเนื้อเน้นเน้นๆจะได้แบบว่า
หายไปเลยใช่ไหม
เออหายอะพี่
บางคนก็เรียกมากดแค่หลังตรงเนี้ยครับเน้นอยู่ตรงนี้แหละครับ
เน้นอยู่แค่หลังเนี้ย
ครับ เพราะว่าคนปวดเนี่ยเจ็บตรงไหนเนี่ย
อืม
เขาอธิบายไม่ถูก
คือตอนเนี้ยผมรู้สึกว่าตั้งแต่ผมทำงานออฟฟิศมาประมาณ3-4 ปีเนี่ยผมเริ่มแบบปวดหลังแล้วออฟฟิศซินโดรมอะ
ใช่
เหมือนกับว่ามันไม่ได้ค่อยได้ยืนไม่ค่อยได้ลุกอะไรอย่างเงี้ยพี่
ครับ
โอ้
คอบ่าไหล่และก็เอวอันนี้คือออฟฟิศซินโดรมเลยคนญี่ปุ่นเป็นเยอะครับ
พี่ก็ได้ศาสตร์นี้มาจากตอนเรียนที่ญี่ปุ่นนะ
ใช่
อ้อ
พร้อมไหมครับ ขอมือนะ
โอ้ โอ้ โอ้
โล่งไหมครับ
ไม่ทันตั้งตัว ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะได้ยินเสียงก๊อกไหมแต่ว่ามันดังมากจริง ไม่ได้โมนะโอ้นี่เป็นการสัมภาษณ์ที่ลำบากที่สุดเลยพี่ โอ้ my god
หมอก็เหมือนซาดิสนิดๆแล้วครับ นวดไปแล้วเห็นลูกค้าร้องเนี่ยสะใจจริงๆ
ไม่มันเหมือนมันก็ satisfy เราอะเนาะ
ครับ
เพราะว่าเราเหมือนเราก็ได้ทำตามสิ่งที่หวังอะอ้อ
นี่ครับ พร้อมไหมครับ จับมือผมนะครับ
เอา ถามอย่างนี้
จับมือผมไว้นะครับ
โอเคพี่มา
หนึ่งสอง สาม ไหวไหม
โอ้
โอเค โอเค
โอ้จะตายแล้ว
ถ้าไม่ไหวบอกนะครับ ผมก็จะจัดหนักไว้ก่อน ได้เท่าไหนก็ต้องเอาเท่านั้น
ได้พี่ผมชอบจริงๆผมก็เป็นคนซาดิสโอ้
ครับ
พอสมควร คืออยู่หน้ากล้องนี่ก็พยายามจะเก๊กหน้าหล่อนะ แต่ เจอท่าพวกนี้เข้าไป
ไหวไหมครับ
โอ้ยพี่ได้อยู่ การนวดมันก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่งเหมือนกันนะพี่ไม่รู้ผมคิดเองหรือเปล่าทุกคนอาจจะแบบมีสไตล์การนวดที่ไม่เหมือนกันไหมพี่
โอ้ไม่เหมือนเลย มันขึ้นอยู่กับลูกค้าเราด้วยว่าเขาเจ็บอะไรมาปวดตรงไหนมาเงี้ยเราก็ต้องประยุกต์ให้สอดคล้องกับอาการของแต่ละคนนะครับ
อืม อืม
Okay.
โอเคตอนนี้ก็นวดกันเสร็จแล้วนะครับผมสรุปว่าเคลื่อนหลักๆก็น่าจะเป็นตรงไหนบ้างพี่
จะมีไหล่นะครับที่ตึงแล้วก็จะมีตรงช่วงหน้าอกตรงนี้ที่ตึงนะครับ
อะไรอะตึง
ส่วนใหญ่พวกนี้มันจะเข้ามาถึงแขนตรงข้อศอกถ้าเป็นมากๆเนี่ยก็จะทำให้ปลายนิ้วชาได้ซึ่งเราแก้ก่อนตอนนี้ดีกว่า
อืม อืม
ก็จะให้การบ้านไปก็คือ3ท่าจะมีดัดเอว ยืดไหล่ยืดตัว
อ่า
ครับผม
ก็คือง่ายๆคือท่าอนุบาลอะ
ใช่ครับก็คือที่เราเรียนกัน
ที่พี่บอมบอกตอนแรกก็คืออย่างนี้
ตอนอนุบาลใช่ครับผม
อาจจะนั่งแล้วก็ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำ
ใช่ครับ แล้วก็ยืดแขน
ยืดแขนทำอย่างนี้
ใช่ที่เรารู้กันหมดแล้วครับผม
ก็คือมันเป็นท่า basic แต่ว่าเรา
ใช่ที่เราต้องยืดกันทุกคนนะ <laughs> จากที่ออกกำลังกายควรยืดนิดนึงก่อนด้วยแล้วก็หลัง
ทั้งก่อนและหลัง
15 นาทีเป็นอย่างน้อย
เพราะจริงๆเขื่อนแบบเขื่อนน่าจะ stretching สัก2 นาทีอะ
<laughs> มันน้อยไปครับมันน้อยไป
แล้วก็ยกเวทชั่วโมงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ มันหนักเลยอย่างนั้น
แล้วก็หลังจากเสร็จปุ๊บก็ทำแค่เนี้ย
โอ้
แล้วก็เดินเข้าไปเปลี่ยนชุด
แล้วก็จบ <laughs> มันจะน้อยไปครับแล้วก็จะมีจุดหนึ่งก็คือหลังกับเอวแค่นั้น
ก็คือ stretching บ่อยๆ
ใช่
ก่อนที่เราจะปิดคลิปกันไปอยากให้พี่ฝากถึงน้องๆในช่อง YouTube เขื่อนเนี่ยเอาจริงๆคือช่องเขื่อนคืออยากจะให้ดูแต่ละสายอาชีพของในอเมริกาอย่างหมอนวดก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งมาแล้วเราสามารถมา
อือฮึ หาเงินได้แต่ก็เหนื่อยเพราะว่าทุกวันเนี่ยเราก็ต้องเรียนด้วยทำงานนวดเป็นงานเสริมนะ
หาเงินได้อะไรอย่างเงี้ย ครับ
ซึ่งมันก็โหลำบากทุกสาขาอาชีพที่เนี่ยลำบากหมดมันได้เงินจริงเราเรียนได้จริงเราได้ความรู้จริงเราได้ประสบการณ์จริงแต่ถ้ามาแล้วไม่ขยันก็อย่ามาดีกว่าครับกลับไปเถอะ เพราะว่าอยู่
ใช้คำนี้เลยนะ
ใช่อยู่ที่ไหนถ้าไม่ขยันก็กลับไปเถอะครับ
เออ เออคืออย่างที่บอกกันไปแล้วตอนนวดว่าเอ้ยจริงๆแล้วเขื่อนก็เข้าใจที่คนไทยตอนนี้ก็คือเขาอยากจะมาอเมริกาอยากจะมาเมืองนอกแต่ก็ไม่อยากให้คิดว่าเฮ้ยมันสบาย
อเมริกาใช่ มันสบายไม่มี
มันไม่มีที่ไหนสบายจริงๆอืม
ใช่คำว่าสบายไม่มีในโลกผ่านมา2ประเทศแล้ว <laughs> ประเทศแรกญี่ปุ่นโอ้โหนอน4ชั่วโมงญี่ปุ่นนี่หนักกว่าที่นี่อีกที่นี่สบายกว่าหน่อยนึงแต่เราก็ยังต้องขยัน
อ่า
manage เวลาของตัวเองให้ได้ในแต่ละวันโอเคเช้าเนี่ยเราตื่นเช้าไปเรียน
ครับ
เรียนเสร็จ5โมงเราก็นวดได้เท่านี้เรากลับบ้านทำการบ้านเสร็จเตรียมเรียนของอีกวันหนึ่ง
ครับ
ก็กิจวัตรก็จะเป็นอย่างนี้ไม่มีวันหยุด
คือไม่มีพักพักก็คือตอนนอน
เรา ใช่ตอนนอนแค่นั้นถามว่ามีได้ไปเที่ยวไหนบ้างโอเคช่วงที่ไม่มีลูกค้าเราหยุดเรียนซัมเมอร์เนี่ยก็จะมีช่วงวันว่างบ้างกำหนดเวลาดีๆครับไม่งั้นก็โอ้เหนื่อยมาแล้วไม่แบ่งสรรปันส่วนเวลาให้ถูกเอาแต่ไปเที่ยวแล้วก็จีบหญิง
โอ้ ครับ อืม
ไม่ได้อันนี้ไม่ได้คิดว่าอยากจะมาเที่ยวอย่างเดียวกลับไปเถอะ
เออเออ วันนี้ต้องเอาจริงๆต้องขอบคุณพี่บอมอีกรอบ
ครับผม ครับผมยินดีครับ
ที่มาหนึ่งคือมานวดมาแก้นู่นนี่นั่นสองคือมาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองอีก
ครับผม ครับผม
สามคือให้ข้อคิดกับน้องๆอีกนะครับผม
ครับผม
อ่ะวันนี้เคยเลยมี BBQ Chicken
<laughs> โอ้กำลังหิวเลย
ไก่เกาหลีไก่ทอดเกาหลีพี่ลองกินดู
ขอบคุณมากครับ
อร่อยอร่อยอร่อย
ขอบคุณมาก
แล้วยังไงก็ขอบคุณอีกรอบที่มาร่วมสนุกกัน
ครับผม
โอเคสำหรับแฟนๆ ThaiAmericanDream ขอฝากช่องไว้ด้วยนะ ฝากติดตามเขื่อนด้วยในช่องนะครับผม ThaiAmericanDream YouTube แล้วก็ Facebook ช่องส่วนตัว IG พอพัสดีครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
ครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ <laughs> บ๊ายบาย
สวัสดีครับ เลิกหยอก